Manager ใน Sainsbury's เขาบอกว่าอย่าเข้ามาถ่ายรูปในนี้นะ เพราะว่าเธอถ่ายรูปคนบางคนเขาไม่ชอบ ฉันบอกฉันไม่ได้ถ่ายรูปคน ฉันถ่ายรูปการ์ดคริสต์มาสอะไรพวกนี้ไม่ได้ถ่ายรูปคน เขาก็เลยถามไม่ฟังนะ ฉันจะโยนเธอออกไปนะ <laughs> กลัวจังเลย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้พาเดินออกกำลังกายอีกแล้ว พาเดิน นั่นแหละ เดินออกกำลังกายไม่มีอะไรหรอก พยายามที่จะเดินวันละหนึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะว่านั่งนาน นั่งทำ YouTube นาน เกิดอาการบวมกลางนะคะ <laughs> ไม่เชิงบวมกลางหรอกค่ะเพื่อนๆ มัน มันนั่งนานแล้วปวดปวดตรงน่องเนาะ ปวดตรงข้อเท้า ถ้าข้อเท้ามันไม่ได้ขยับมันก็เลยแบบรู้สึกมันช้ำๆบวมๆไงไม่รู้ก็เลยต้องออกมาเดิน ก็ได้พาเพื่อนๆเดินมาออกมาดูว่าชีวิตตอนเช้าของคนอังกฤษเป็นยังไง เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะอยู่เมืองไทย ร้อนไหมคะ หรือว่าหนาวละ ที่นี่หนาวสุดๆเลย แต่ไม่ดูไม่รู้ว่าเมื่อเช้าเห็นอยู่ประมาณห้าองศาเนาะที่ลอนดอนเนาะแต่ที่อื่นไม่ทราบนะคะ แต่ที่ลอนดอนตอนนี้อยู่ที่ห้าองศานะ ต่อก่อนที่จะออกมาจากบ้านนะ อันนั้นอุณหภูมิตอนอยู่ในบ้านตอนนี้ไม่ทราบว่าเท่าไหร่แต่รู้ว่าหนาวมาก ลืมเอาถุงมือมา จริงๆเราต้องเดินกับถุงมือ นั่นแหละค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ บรรยากาศแท้ๆจริงๆเลย ไม่ต้องรอนักข่าวให้มาชมนะพามาชมนะคะ <laughs> Nitsa London พามาเองเลย แดดสวยงามมากค่ะตอนนี้แต่ว่าหนาวมากเดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมคะ แดดเรื่อเรื่อเรืองเรืองนะคะ แดดสวยค่ะ แต่ว่าหนาวตรงนี้เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนสอนทำอาหารเคยถ่ายให้ดูรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็ สวยจังเลย ลูกเชอรี่ไม่ใช่ ลูกคริสต์มาสว้าว สวยสวย สวยมากเลยเพื่อนๆ สวยมาก ๆ เลยค่ะ Window Shopping เนาะวันนี้ รูปรูป Queen อะไรเนาะมองไม่เห็นนะนั่นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม รูปเนี้ย สวยมาก ๆ เลยสิบแปดปอนด์นะคะ อันเดียวสิบแปดปอนด์ สิบแปดปอนด์กรอบก็สวย อู้หนังสือเนี้ยอู้น่าซื้อเอาไว้ Christmas Carol Charles Dickens ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวสองปอนด์เปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะซื้อของเป็นของเอม นักเขียนชื่อดังที่สายชอบมาก ๆ เลย ชื่อ Charles Dickens เนาะ เนี่ยเนี่ยที่เขาทำแบบ Oliver Twist อะไรพวกนี้เป็นหนังดัง ๆ ละครดัง ๆ ละครอังกฤษดัง ๆ นะคะ ว้าย เดี๋ยวต้องมาซื้อแล้วสองปอนด์ถือว่าไม่แพงค่ะเพื่อนๆเขาเปิดกี่โมง เดี๋ยวดูที่ว่าเขาเปิดกี่โมง Open at ten Monday nine thirty. What time is it now? วิ่ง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  เปิดกระเป๋าไว้มันกัน เปียกหมดแน่ๆเลย เพื่อนเดี๋ยวเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตกัน เดี๋ยวจะต้องใส่หน้ากากแล้ว ไม่ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวต้องใส่หน้ากากแล้ว <laughs> ไปข้างในกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไปหาแนวกินกันนะคะ เนี่ยชอบมองฝั่งนี้เลย กล้องอยู่นี่นะคะ นิสา นิสามองผิดที่นะคะ มองกล้องผิดที่ โอเคนะคะเพื่อนๆ ไปข้างในกัน ไปซื้อของกันนะคะ ไป รถไฟของจริงนะ เย้ <laughs> ชุดนี้สวยจัง ชุดนี้สวยน่าใส่จังเลย ดูรองเท้าซะก่อน พี่น้องดูรองเท้าซะก่อน <laughs> Merry Christmas นะคะ แล้วตอนนี้ก็มาคริสต์มาสนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกัน ว้าว สวยจัง สวยมากๆเลย ชอบจังเลยคริสต์มาสนะ เนี่ยเอาไว้ใส่หน้าบ้านนะเพื่อน โอ้ย งามหลาย งามหลาย fairy นะคะ ดู fairy เอาไว้ประดับ ต้นคริสต์มาสเนาะ โอ้ อันนี้เปิด โอ้ เสียบไฟได้เนาะ มันเสียบไฟได้ ออกมาหาคอนเทนต์นะเพื่อนๆวันนี้ น่ารักจังเลย เด็กๆชอบเนาะ โอเค ตอนนี้เราไปดูเสื้อผ้าดีกว่า เสื้อผ้ามีอะไรบ้าง อุ้ยอันนี้สวย เดี๋ยวซื้ออันนี้ดีกว่า สวยจัง เอาไว้ใส่ ว่านี่สวย <laughs> ของเด็กไม่เป็นไรเราใส่ก็ได้ จริงก็แต่ใส่ได้ เด็กผู้ใหญ่ใส่ได้หมดแหละ โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเราเดินอีกนะ เดี๋ยวไปอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ